ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสบัดนี้เป็นเวลาฟังธรรม ให้พากันตั้งใจ นั่งสมาธิภาวนา นั่งขัดสมาธิเพชร ฟังธรรมต่อไป การนั่งสมาธิภาวนาฟังธรรม ไม่เป็นการประมาทคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประการใด เป็นการแสดงออก ซึ่งความองอาจกล้าหาญ ของจิตใจเราทุกคนเพื่อจะสู้กับกิเลสความโกรธความโลภความหลงในหัวใจของตนของตน ท่านเอาเยี่ยงอย่างมาจากพระพุทธเจ้าของเราเมื่อ เสด็จออกบรรพชา ภาวนาอยู่ในป่าหิมพานต์ในถ้ำในที่วิเวก อยู่ตั้ง6 พรรษาล่วงแล้ว6 ปีล่วงแล้ว จึงไปได้ลุกขมูลร่มไม้ ที่เราเรียกว่าต้นไม้โพธิ์ ตามประวัติตำนานก็คือว่าพระพุทธเจ้าประสูติ ปีไหน ปีนั้นต้นโพต้นนี้ก็งอกขึ้นมา เท่ากับอายุของพระพุทธเจ้า ก็ตกลงพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ อายุ35 ปี ต้นโพต้นนั้น35 ปีก็เป็นร่มเป็นเงาเป็นที่ นั่งเจริญภาวนาของพระพุทธเจ้า หลังจากได้เสวยอาหารแล้วไปลอยถาด เชียงถาด แล้วก็ ขึ้นไปฝั่งไปพบต้นโพต้นนี้แหละ ก็เห็นว่าต้นโพนี้ เป็นร่มเงาดี คงจะเป็นที่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระองค์ก็ไป ยืนเดินนั่งในที่นั้นอยู่ตลอดวัน พอเย็นๆมีแขกเลี้ยงโค เกิดมีศรัทธาเห็นว่าพระฤาษีองค์นี้คงนอนที่นี่แน่ไม่ไปที่ไหน จึงได้เกี่ยวหญ้าคามาได้8 กำมือ มาถวายเพื่อให้ท่านได้ปูนอน พระองค์ได้รับหญ้าคานั่นแล้วก็เอามาปูเลือกที่นั่งทางทิศ เหนือทิศตะวันตกทิศ ใต้ก็มาได้ความว่าทิศตะวันออก เป็นทิศที่นั่งภาวนาดี ก็เอาหญ้าคา8 กำนั่นปูลาดทับๆกันเข้า เป็นที่นั่งเพื่อไม่ให้มันชื้นเกินไปเพราะว่าเดือน6 เพ็ญเป็นตามธรรมดาก็ฝนตกลงมาแล้ว แผ่นดินก็ย่อมเกิดความชื้นจึงได้หญ้าคา8 กำนั่นมานั่ง เมื่อพระองค์นั่งข้างนั้นเรียกว่านั่งขัดสมาธิเพชรเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วผินหน้าผินพระพักไปทางทิศตะวันออก พระองค์ก็ตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปว่าการนั่งสมาธิภาวนา ครั้งนี้ จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วแม้เข้าก็จะไม่เสวยจะไม่กิน ตายที่นี่แหละ เมื่อตั้งสัตย์อธิษฐานนั่งภาวนาแล้วเลือกอุบายภาวนาของพระองค์ก็ได้อนาปาลมหายใจ เวลาลมเข้าไปดวงจิต ผู้รู้ก็รู้ว่านี่เป็นลมเข้าไป ลมหายใจออกมาก็จิตผู้รู้อยู่เป็นผู้รับรู้ว่านี่เป็นลมหายใจออก ทุกลมหายใจเข้าออกพระองค์ไม่ให้เผลอไม่ให้จิตคิดไปในที่ต่างๆ รวมจิตใจเข้ามาได้ทุกลมหายใจ จนจิตใจของพระองค์สงบตั้งมั่นเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิ ในคืนวันนั้นเองพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ การนั่งสมาธิภาวนานี้ไม่ใช่เวลานี้มาจากพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลโน้นต่อมาจนถึงพวกเราทั้งหลาย เพื่อให้จิตใจเราแสดงความองอาจกล้าหาญ ต่อสู้ภาวนาพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ไม่ให้จิตเผลอ จะภาวนาบทใดข้อใดธรรมะอันใดก็ตาม ให้ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจ รวมจิตใจเข้ามาเรื่องราวภายนอกอดีตอนาคต ไม่ให้มายุ่งเกี่ยว เอาจิตใจปัจจุบันนี้ให้มันแน่วแน่รวมจิตใจเข้าไป ถ้ารวมจิตใจของตนเองไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานถ้ารวมใจของตนให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ในดวงจิตดวงใจ จิตใจของคนเหล่านั้นเมื่อย่นย่อเข้ามาให้สั้นให้น้อยที่สุดนั้นมีอยู่สองอาการ อาการภายในได้แก่ จิตดวงที่มีความรู้อยู่ หรือให้ชื่อว่าจิตผู้รู้อยู่ จิตดวงนี้ <coughs> มีความรู้สึกอยู่ในตัวในกายในจิตของทุกๆคน คนคนหนึ่งก็มีจิตดวงนี้เป็น ใหญ่เป็นประธานอยู่แต่ว่าจิตใจนั้นไม่ต้องไปหาเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นรูปประพันธ์สีสันฐานเหมือนร่างกายตัวคนเหล่านี้ไม่มี ถ้าแยก พูดกล่าวเฉพาะจิตแล้วมีความรู้อยู่เท่านั้น <coughs> แต่ในดวงจิตนั้นมันเต็มไปด้วยกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงกิเลสราคะโทสะโมหะมันเต็มอยู่ในใจ ส่วนจิตดวงหนึ่งท่านให้ชื่อว่าสังขารจิตมีหน้าที่คิดปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็แส่สายไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ลุ่มหลงมัวเมาไปตาม กระแสของโลก ไม่เป็นกระแสของธรรม กระแสของธรรมคือว่ารวมใจเข้ามาอยู่ในร่างกายภายในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ คือดูกายดูใจดูตัวของเราภายในนี่มันมีอะไรอยู่ รูปร่างกายนี้จึงยืนเดินนั่งนอนไปมาได้นั่นคือว่ามาจากจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวจิตใจดวงนี้เป็นใหญ่เป็นประธาน สำเร็จแล้วด้วยดวงจิตดวงใจดวงนี้ถ้าใจดวงนี้ ไม่มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในการปฏิบัติบูชาฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วร่างกายก็มาฟังธรรมนั่งภาวนาอย่างนี้ไม่ได้ ด้วยอำนาจบุญกุศลคือจิตใจดวงผู้รู้อยู่นี่แหละมีศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใสในทานในศีลในภาวนา มานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วเหมือนกันที่เราทุกคนได้บำเพ็ญมาแต่ว่าอินทรีย์บารมีก็ยังไม่แก่กล้าสามารถที่จะตัดความโกรธความโลภความหลงได้ กระแสแห่งสังขารจิตมันมีมาก ท่านจึงให้พยายามทำใจในเวลาปัจจุบันนี้ว่า ให้สงบตั้งมั่น ให้มีความหยุดความอยู่ไม่ให้ฟุ้งซ่านรำคาญไปตามอาการภายนอก รวมใจให้ตั้งมั่นอยู่ณภายใน หรือว่าปิดกั้น รักษาไม่ให้จิตใจล่วไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ให้ใจอยู่ในใจที่เรานึกพุทโธพุทโธได้ยินเสียงอยู่ เราฟังเทศฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่นั่นคือจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในเป็นผู้ได้ยินได้ฟัง หูนี่มัน รับเอาเสียงเข้าไปส่งให้จิตใจนั้น ดูเวลาคนเราที่เขาตายไปให้เราเห็น หูเขาก็ยังมีอยู่ตาก็ยังมีอยู่เวลาเขาตายใหม่ๆแต่ว่าตาก็ดูไม่เห็นหูก็ฟังเสียงฟังธรรมไม่ได้ เพราะจิตใจไม่อยู่ในเนื้อในตัวไม่อยู่ในร่างกายแล้ว แต่เวลานี้เราทุกคน มีจิตใจยังคลองอยู่ในรูปร่างกายอันนี้รู้จักร้อนรู้จักหนาวรู้จักสบายไม่สบายคือดวงจิตดวงใจทางนั้นแหละที่มีความรู้อยู่ตามอาการเหล่านี้ แต่เป็นความรู้ที่ยังลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในความโกรธความโลภความหลงความไม่อิ่มไม่พอในกิเลสตัณหาทั้งหลาย การนั่งสมาธิภาวนานี้เรียกว่าตัดทอนออกไปให้หมดสิ้นให้เหลืออยู่แต่กายกับใจ กายก็คือตัวเรานั่งภาวนาอยู่นี่แหละที่ให้นั่งขัดสมาธิเพชรหลับตาภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก คือให้เอาเท่านี้นอกจากนี้ไปดีก็อย่าไปหลงชั่วก็อย่าไปทำ คือสิ่งทั้งหลายนอกจากจิตใจดวงที่รู้อยู่ภาวนาพุทโธอยู่หรือภาวนาบทใดก็ตาม ให้มารวมมาสงบอยู่ที่นี่ จะคิดไปทำไปพูดไปคิดไปตามอำนาจกิเลสตัณหานั้นเรียกว่าไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสไว้ว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี แม่น้ำลำคลองยังเต็มในฤดูฝน กิเลสตัณหาของในใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั้งเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นั้นไม่มีที่พอได้อย่างหนึ่งแล้วก็อยากได้อย่างอื่นๆต่อไปดีอย่างนี้แล้วก็อยากดีอย่างอื่นต่อๆไป ดูแต่ทรัพย์สินวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองของมนุษย์คนเราในโลกนี้นะมีเท่าไรก็ไม่พอ ไม่มีเมืองพออันนั้นแหละท่านว่า ตัณหาไม่มีที่พอ ละเสียสงบจิตใจเสียเอาแค่หนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ สงบใจลงไปได้จิตใจเย็นสบายเรียกว่าละตัณหากามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาละทิ้งปล่อยวางหมดสิ้น จิตใจผู้รู้อยู่ที่นี้ปัจจตังจำเพาะจิตนี้ก็ภาวนาอยู่ที่นี้เมื่อจิตยังไม่สงบลงไปได้เมื่อใดเวลาใด ก็ให้นึกภาวนาพุทโธพุทโธในใจหรือว่าพุทโธมันจิตใจยังไม่สงบ ท่านก็ให้นึกถึงมรณะภัยคือความตายจะมาถึง เพราะความตายนั้นมันใกล้เข้ามาทุกวันทุกคืนทั้งเรายืนเดินนั่งนอนอยู่ก็รอวันตายเท่านั้นเอง ถ้าความตายมาถึงเข้าเมื่อใดเวลาใด เราจะอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ไม่ได้เป็นอันขาด เพราะว่ามรณะภัยคือความตายนั้นเป็นภัยอันใหญ่หลวง ไม่มีใครจะหลบหลีกหนีให้พ้นไปได้ ความตายท่านเปรียบอุปมาเหมือนสุนัขไล่เนื้อเมื่อมันไล่ไปทันที่ไหนสุนัขนั้นไม่ยอม ปล่อย กัดจนว่าเนื้อนั้นตายสุนัขกินเป็นอาหารไป ความเกิดความแก่ความเจ็บไข้และความตายนี่มันไล่พวกเราทั้งหลายมาตลอดเวลา เหมือนสุนัขไล่เนื้อ มันจะมาทัน วันนี้คืนนี้ปีนี้เดือนนี้ก็ไม่ทราบถ้ามันเข้ามาทันบุคคลผู้ใด ใครจะมาร้องขอเซ่นสรวงขอให้ชีวิตข้าพเจ้ายืนยาวคราวไปไกลไป จะได้ทำบุญให้ทานจะได้รักษาศีลห้าศีลแปดจะได้เจริญสมาธิภาวนาความตายมันไม่ยกเว้นและไม่ผ่อนผันให้บุคคลผู้ใดด้วย ก็มีทางดีอยู่ว่าบัดนี้เรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ยังมีจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจ ก็ให้รีบทำให้รีบปฏิบัติตั้งอกตั้งใจรวมจิตใจลงไปให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ไม่ให้ไปเกี่ยวเกาะกังวลกับคนกับสัตว์กับวัตถุธาตุทั้งหลายกับทรัพย์สินเงินทองความสุขความสะดวกสบายภายนอกตัดลงไปคือว่าละลงไปไม่เอาอะไรทั้งนั้น เอาจิตใจดวงผู้รู้ให้อยู่ในกายในจิตนี้เอาจิตใจสงบระงับตั้งมั่นเอาใจละความโกรธความโลภความหลงอยู่ภายใน เอาใจให้เป็นจิตใจดวงเดียวความจริงก็คือว่าใจนั้นมันมีดวงเดียวแต่ว่าอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาในใจท่านให้ชื่อว่าตัณหามันมีมาก จะมากเท่าไรเท่าไรก็ตามมันก็ไม่มากไปจากตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะ ใจคิดทำอารมณ์อยู่ในตัวในใจมันมากเท่าไรก็เท่านี้แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อายตนะภายนอกอายตนะภายใน มันกระทบกันอยู่นี่แล้วจิตนี้ไม่สงบระงับจิตไม่มีปัญญา ก็มาดิ้นรนวุ่นวายอยากจะได้ความสุขความสะดวกสบายแทนที่จะได้รับแต่ความสุขสะดวกสบาย ความทุกข์นั้นมันได้มากสุขที่คนเราต้องการปรารถนานั้นได้น้อยเต็มที ทุกข์นั้นได้เต็มกายเต็มใจอยู่ตลอดเวลามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ จึงเต็มไปด้วยทุกข์ดูตัวเราก็รู้ได้เข้าใจบุคคลอื่นก็เหมือนกัน จิตใจนั้นมันมุ่งมา่ปรารถนา จะเอาความสุขสบาย แม้ญาติโยมทำมาค้าขายก็มุ่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีของโลกทั้งนั้นแหละ แต่ว่าที่ได้ที่ถึงนั้นมันก็น้อยคนเต็มที เพราะว่าความอยากมันมากแต่การทำการปฏิบัติภาคปฏิบัติมันไม่เพียงพอจึงไม่ได้ไม่ถึง แล้วก็เป็นทุกข์เป็นร้อนบางคราวมันก็ความดีใจบังเกิดมีขึ้น คือได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาของตนตั้งจุดไว้บ้างก็ดีอกดีใจจนกระทั่งว่า หลับนอนไม่ได้ถึงคราวดีใจก็ร้องรำทำเพลงนั่งที่ไหนก็สบายไปที่ไหนก็สะดวก ทีนี้เมื่อคราวทุกข์มันก็มี ความอับอั้นตันใจก็มีขึ้น ทุกข์ต่างๆเหล่านั้นมันมีสุขมีทุกข์ประจำโลกนี้อยู่ประจำหัวใจมนุษย์คนเราที่มีกิเลสอยู่ เมื่อความทุกข์มาถึงเข้าความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารทั้งหลายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ หรืออะไรมันเกิดวิบัติขึ้นมาในวัตถุเข้าของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของตัวเองบาดนี้ก็ทุกข์แหละ ทุกข์นี้ก็จนกระทั่งว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนจึงได้เกิดความร้องไห้น้ำตาไหล ทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจขึ้นมาเรียกว่าร้องไห้ ถึงขั้นร้องไห้น้ำตาไหลไม่รู้เอามาจากใดน้ำตานั้นก็ดี น้ำตามนุษย์คนเราเชื่อไม่ได้ ดีอกดีใจก็น้ำตาออกเสียอกเสียใจก็น้ำตาออกน้ำตานี่เอาแน่ไม่ได้ จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจเจริญ ภาวนาในทางพุทธศาสนา ไม่ว่าวันไหนคืนไหนเวลาใดก็ตามก่อน ที่เราจะหลับจะนอนทุกๆคืน ให้ตั้งอกตั้งใจกราบพระไหว้พระทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนาในทางพุทธศาสนา นั่งสมาธิภาวนา บริกรรมทำใจให้สงบ เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวนี่แหละมาสงบระงับในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน ส่วนจิตใจสังขารวิญญาณอาการภายนอกนั้นละวางออกไปให้หมดสิ้นดีก็อย่าได้หลงชั่วก็อย่าได้ทำตาม เพราะว่าจิตใจของเรานั้นมีอยู่ในตัวตลอดเวลาแต่ว่าเราขาดสติความระลึกได้ขาดสมาธิขาดความตั้งใจมั่น ขาดสัจจะอธิษฐานเมื่อขาดแล้วมันก็เลยหลงไหลไปตามอารมณ์กิเลส ถ้าเราตั้งใจรวมใจเข้ามาสู่จิตใจดวงปัจจุบันที่เรานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่นี้ทุกคนก็ย่อมมีเวลาฟังธรรม มีเวลานั่งภาวนาปฏิบัติบูชาได้เพราะว่าวันเวลาในโลกมนุษย์ที่เขาสมมุติไว้ก็คือว่าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งรวมกันเข้า ก็เป็น24 ชั่วโมง วันหนึ่งมันก็มี24 ชั่วโมงเท่านั้น ไม่มากกว่านั้นไปได้ตามสมมุติ ทีนี้ภายใน24 ชั่วโมงนี่แหละเราจะเอามาสักชั่วโมงหนึ่งมานั่งภาวนาปฏิบัติบูชารวมจิตใจให้สงบระงับ ให้ได้สักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี บางคนจนว่าไม่มีเวลา แต่เวลาอย่างอื่นมันมีคือว่ากิเลสมันชอบอันใดเวลามันก็ไปอยู่กับกิเลสชอบนั้น อันส่วนเวลาภาวนานี้เราต้องตั้งใจไว้เป็นพิเศษไม่ว่าคืนไหนวันไหนก็ตาม เมื่อมีโอกาสแล้วเราจะต้องตั้งใจภาวนาพุทโธรวมจิตใจเข้ามาในใจของเราให้ได้ จนกระทั่งเลิกละกิเลสความโกรธมีมากน้อยเท่าใดก็ละทิ้งให้หมดกิเลสความโลภความอยากได้คือตัณหาทั้งหลาย ก็พยายามละทิ้งออกไปทั้งหมดนอกจากจิตใจในเวลาปัจจุบันคือจิตใจดวงผู้รู้อยู่เท่านี้ มาโยในใจดวงนี้เห็นสิ่งต่างๆทั้งคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนของเราวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองที่มนุษย์ เราว่าเป็นของเราต้องคิดดูให้ดีว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ของของคนเราก็ตามของเทวดาอินทร์พรหมที่ไหนก็ตาม มันเป็นของกลางโลก ใครจะเอาไปไหนมาไหนไม่ได้มันเป็นของใช้สอยชั่วยังไม่ตายเท่านั้นเองอย่างเราเป็นมนุษย์ นี่แหละสมบัติเหล่านี้เมื่อมันสิ้นสุดอายุมันแล้วก็ลงสู่ทับถมแผ่นดินแผ่นดินนั้นเป็นผู้รับรอง สมบัติมนุษย์ท่านจึงว่าเป็นสมบัติของแผ่นดิน อย่าว่าแต่สมบัติแม้ร่างกายตัวตนของเราที่มีขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ถ้าหมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดตายลงเมื่อใดเขาก็เอาไปฝังไว้ที่ดินหรือเผาไฟก็ลงไปสู่ดินนั่นแหละ ตัวเราก็เป็นสมบัติของแผ่นดินเอาอะไรไปไม่ได้นอกจากเราภาวนาทำใจให้สงบระงับ จึงจะได้บุญได้กุศลไปสู่ปรโลกคือโลกหน้าถ้ายังท่องเที่ยวไปมาในโลกก็ได้บุญกุศลอันนี้แหละพาไป ถ้าใครทำบาปไว้มากก็ได้ชื่อว่าบาปพาไปไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานพวกอบายภูมิ หรือไปตกนรกอเวจีเหมือนพระเทวทัตก็ได้ อันนั้นแล้วว่าคนทำบาปบาปใหญ่ที่สุดก็ตกอเวจีมหานรก บุญใหญ่ที่สุดก็เป็น บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาจนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย นั่นก็คือว่าบุญบันดาลบุญให้เป็นไป บัดนี้เราได้มาเลื่อมใสในทางพุทธศาสนาเลื่อมใสในการปฏิบัติบูชาภาวนาพุทโธในใจแล้ว ก็ให้รวมจิตรวมใจตั้งจิตใจลงไปในปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้เรื่องราวอันใดซึ่งเป็นอนาคตการร้ายขนาดไหนก็ตาม ให้มันเป็นเรื่องอนาคตไป เรื่องปัจจุบันที่เราปฏิบัติบูชาภาวนาอยู่ ทำใจของเราให้สงบระงับแน่วแน่มั่นคงอย่าได้หลงไหลไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา คุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เราจะต้องกราบไหว้บูชาทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิต รวมจิตใจเข้ามาตั้งมั่นอยู่ภายในแล้วจะได้ชำระกิเลสความโกรธที่มันมีอยู่ในใจให้เบาบางหมดสิ้นไป จะได้มาละกิเลสความโลภในจิตในใจให้เบาบางจนถึงขั้นหมดไปสิ้นไป โลภะจิตในจิตใจของคนเหล่านั้นใครทำตามปฏิบัติตามมันไปไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าโลภะจิตนี้ไม่มีเมืองพอเมืองพอของกิเลสตัณหาไม่มีกิเลสตัณหานี่ละได้เมื่อใดเวลาใดก็พอเมื่อนั้นเวลานั้น ความจริงถ้าตั้งใจภาวนารวมจิตใจในปัจจุบันมันพอแล้วทุกๆคน คือว่าตามันก็มีสองตา <coughs> หูมีสองข้างจมูกมีสองป่องมี ลิ้นมีกายมีใจมีตัวเรามันก็เท่านี้แหละ จะมีความสุขกายสบายใจมีทรัพย์สินเงินทองมียศมีลาภอะไรก็เพื่อมาบำรุงบำเรอร่างกายอันนี้ให้มีความสุข แต่ไม่ใช่มันจะมีความสุขตลอดไปร่างกายนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์ ถ้าเกิดมาแล้วมันก็ต้องมีความทุกข์อย่างนี้แหละจิตใจอย่าได้หวั่นไหวสั่นสะเทือนไปตามอาการเหล่านี้ พุทโธในดวงใจ ต้องนึกต้องเจริญยึดเหนี่ยวอยู่ในหลักปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ เวลาอื่นไม่เกี่ยวเอาเวลาปัจจุบันถ้าเอาเวลาปัจจุบันตั้งใจภาวนาในเวลาปัจจุบันอยู่ พุทโธพุทโธอยู่ติดต่อกันอยู่ในดวงใจทุกลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ให้น้อมเข้ามารวมเข้ามาอยู่ที่ดวงจิตดวงใจของเราในปัจจุบันนี้ เมื่อจิตใจปัจจุบันนี้มีความเพียรเพ่งอยู่มีสติอยู่มีสมาธิอยู่มีปัญญาอยู่ในหัวใจ จิตใจของคนเราก็สบายเรียกว่าสบายด้วยการละการปล่อยวางกิเลสถ้าทำตามอำนาจกิเลสแล้วเป็นกรรมเป็นเวรไม่มีที่สิ้นสุด จึงให้พากันเลิกละกรรมชั่วเสียเรียกว่าไม่ทำบาปพระพุทธเจ้าเมื่อละบาปได้ท่านสอนให้เราทำบุญคือทำดี แล้วก็จะดีเรื่อยไปถ้าทำชั่วแล้วก็จะชั่วจะต่ำเรื่อยไปเพราะว่าบาปนั้นเมื่อมันให้ผล เป็นความเดือดร้อนวุ่นวาย บุญนั้นท่านว่าเมื่อให้ผลแล้วมีความสุขมีความสบายไม่ต้องเดือดร้อนวุ่นวายบุญนี้จึงเป็นที่พึ่งพาอาศัยของเราทุกคน เมื่อเราทุกคนได้ยินได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาแล้วก็ให้ตั้งจิตตั้งใจมีสติ ระลึกว่าในชาตินี้ที่เราเกิดมาเราจะเลิกการทำบาปด้วยกายด้วยวาจาด้วยดวงจิตดวงใจ จะทำบุญแทนไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลไม่ว่าจะพูดจาปราศัยอะไรก็ให้เป็นบุญเป็นกุศล จะคิดอยู่ในจิตในใจก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลได้แก่เรามาคิดมาเจริญภาวนาพุทโธพุทโธในใจนี่แหละ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้